สวัสดีครับเข้ามาอยู่กับผมPXD หรือ pentagram นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมจะมา รีวิวตัวละครที่ทุกคนอาจจะ เห็นไปแล้วจาก หลายๆช่องนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะ พาไปดู ทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูของแต่ละช่องนะครับ นี่ครับเป็นเผ่าของผมจะเป็น บูธหนึ่งนะฮะ เป็น 444หมดแล้วนะครับที่60เราจะมาดูแค่ประมาณนี้ว่ามันแบบ damage จะเท่าไหร่เอาจริงๆนะครับ ทรัพยากรหมดครับ นั่นแหละนะฮะ คือแบบ ตัวเล็กไปเลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โหตีทีนี่แรงนะ 1,700 1,900คือแบบ เรามายืนแบบเทียบกันนี่คือแบบ อยู่แค่แบบ ยังไม่ถึงหัวเข่าเลยนะฮะยังไม่ถึง ครึ่งของ ยังไม่ถึงครึ่งของใกล้ตัวถึงหัวเข่าเลยนะครับ 1,300ตีธรรมดา โอ้โหตัวนี้อึดตลอดเลย นี่ คือแบบ skill กว้างมากๆเลยนะฮะ สำหรับดอรี่ตัวนี้นะฮะ คือแบบตีธรรมดาเนี่ยแบบก็เหมือนแบบ ใส่ skill ไปแล้วประมาณ3 skill ได้นะฮะนี่ไม่ได้พูดแบบโวยนะฮะแต่ skill มันตีกว้างจริงๆนะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะมาดู ถ้าเหยียบ อันนี้กว่านะครับ แรงนะครับแรงเอาเรื่องเลยขนาดเวล60นะครับ ก็อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับเพราะว่า เครื่องตอนนี้ก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แล้วนะฮะเครื่องล้าหลังเก่าไปนิดหน่อยนะ อืม แต่ผม ตีแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ ลืมบอก skill สองเป็นการเหยียบนะครับแล้วก็ skill แรกจะเป็นคานชาร์จนะครับ โอ้ปล่อยแบบ home run นะครับคือแบบโอ้โหถ้ากว้างกว่านี้หน่อยจะดีมากเลยแล้วมันก็น่าจะโกงมากๆเลยนะฮะ จะเห็นได้ว่า skill 2รีไวมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยว คลิปต่อไปก็อาจจะเป็นการรีวิวดอรี่ บูธหนึ่งเนี่ยแหละ ใน rank SS นะครับ ก็ <laughs> หวังว่าจะไม่มีดราม่าหรือว่าใครมาว่าผมนะครับ ว่าโยนเกมคือการรีวิวนะครับเกม มีไว้ เล่นเพื่อให้เรามีสนุกไม่ใช่มาเครียดหรือจริงจังกับเกมมากเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเข้าเกมมาแล้วจะโยนนะครับแบบ เล่นแบบว่า เล่นแบบ ยืนไปยืนมองหน้าเขาแบบอยู่ในธงก็จะดึงก็ไม่ดึงอะไรเงี้ย อย่างน้อยๆให้รู้หน้าที่ครับว่า เรา อยู่หน้าที่ไหนและควรทำอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะถึงจะเอาตัวมาโยนเกมก็เถอะนะครับ โอเค นอกข่าวไม่ตายนะฮะแต่ skill 2จะมาแล้วเดี๋ยวผมจะเหยียบนะฮะ <laughs> กดขาดไม่ทันนะฮะ ดูนะดู โอ้โหผมว่าผมตายแน่เลย <laughs> นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับกับ skill ของดอรี่นะครับผม ก็ ตอนน้องผมไม่ได้มานะครับก็ เดี๋ยวมาเจอกับคลิปหน้านะครับที่ผมรีวิวใน rank SS ของดอรี่นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ